ฟีฟ่าสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากครับ จู่ๆก็มีนักฟุตบอลคนใหม่ขึ้นมา ชื่อของเขาคือไคยาน ปรินซ์ครับ แต่หลายคนอาจจะงงว่าเด็กคนนี้มันคือใคร ชื่อคนนี้คือใครอะไรประมาณนั้นนะครับ เด็กหนุ่มที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นสุดยอดดาวรุ่งของโลกลูกหนัง แต่โชคร้ายครับที่เขาเสียชีวิตไปตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับ มันเหมือนเขาถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ ด้วยเกมฟุตบอลครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista ครับ โดยผมจิตรกร ศรีคำเครือ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ช่องของเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่ สามแสน ซับแล้วนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดฝากไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Main Stand ของเรานะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของตัวละครในเกมเกมหนึ่งครับ นั่นคือ FIFA สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากครับ จู่ๆก็มีนักฟุตบอลคนใหม่ขึ้นมา ชื่อของเขาคือไคยาน ปรินซ์ครับแต่หลายคนอาจจะงงว่าเด็กคนนี้มันคือใคร ชื่อคนนี้คือใครอะไรประมาณนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของไคยาน ปรินซ์ครับ เด็กหนุ่มที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นสุดยอดดาวรุ่งของโลกลูกหนัง แต่โชคร้ายครับที่เขาเสียชีวิตไปตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับ มันเหมือนเขาถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ ด้วยเกมฟุตบอลครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะไปกันที่ผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่ามาร์ค ปรินซ์ คนนี้คือคุณพ่อของคียานครับ ซึ่งถ้าเราจะมองว่าเฮ้ยเด็กผู้ชายคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาเป็นแบบไหน อาจจะต้องมองไปถึงตัวพ่อของเขาครับ ย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ มาร์ค ปรินซ์ยังเป็นเด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยความฝันครับ เขาเป็นเด็กชายผิวดำที่หลงไหลการชกมวยเป็นอย่างมาก และแน่นอนครับว่าความฝันของเขาคือการเป็นนักมวยอาชีพ แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องของการเหยียดผิวมันรุนแรงเหลือเกินครับ มาต้องประสบพบเจอกับชีวิตค่อนข้างที่ยากลำบากโดนต่อต้าน โดนกีดกัน โดนรังแก ซึ่งโชคร้ายครับ ที่ความแข็งแกร่งณเวลานั้นของจิตใจของมาร์กเนี่ย มันยังไม่เพียงพอ เขาก็เหมือนกับเด็กที่โดนบูลลี่รอบด้านครับ ทำอะไรก็โดนเยาะเย้ยถะถาง และตัวเขาคิดว่ามันมากเกินไป สุดท้ายมาร์กถอดใจครับ ไอ้ความฝันที่จะกลายเป็นนักมวยในระดับโลกเนี่ย โดนโยนทิ้งในถังขยะเรียบร้อย และที่มันเลวร้ายมากกว่านั้นก็คือ มาร์คหันหลังให้กับความฝันของตัวเอง ก่อนที่จะเดินเข้าสู่วงจรด้านมืดครับ เขากลายเป็นหนึ่งในตัวละครของโลกแห่งอาชญากรรม และเลวร้ายมากๆ มาร์กยอมรับว่ามันเป็นผิดของตัวเองครับ แต่นอกจากนั้นมันยังเป็นปัญหาในระดับโครงสร้างด้วย เขาไม่มีบ้านอยู่เร่ร่อนไปเรื่อย แล้วก็ ยิ่งทำความเลวมากขึ้นเท่าไหร่ ชีวิตก็ออกห่างจากสิ่งดีๆมากขึ้นเท่านั้นครับแต่การเปลี่ยนแปลงของชีวิตคนหนึ่งครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆโดยเฉพาะคนที่หันหลังให้กับความดีและมุ่งหน้าเข้าสู่ความเลวกระทั่งวันหนึ่งครับภรรยาของเขาตั้งท้องลูกชายคนแรกวันนั้นแหละครับที่มาร์คคิดได้ครับว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างน้อยเนี่ยเพื่อให้ลูกชายได้ลืมตาดูโลกขึ้นมาและพบว่าเขาเป็นพ่อที่สมควรได้รับความเคารพและความภาคภูมิใจจากลูกชายมาร์คเปิดเผยบอกว่าผมอยากจะประสบความสำเร็จในสายตาของลูกผมอยากให้ตัวเองเป็นคนใหม่ผมคิดว่าพอแล้วผมไม่อยากจะต้องติดคุกหรือว่าต้องตายในห้องขังหรือแม้กระทั่งข้างถนนสิ่งเดียวที่ผมมีณตอนนั้นคือวิชาการต่อสู้ครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็เคยฝึกปรือในการเป็นนักมวยมาก่อนแล้วก็ผ่านศึกข้างถนนมาพอสมควรครับมันน่าจะพอช่วยให้ผมกลายเป็นนักสู้กับเขาได้บ้างคราวนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนทันทีเลยครับมาร์คกลับมายึดมั่นกับความเชื่ออีกครั้งหนึ่งมุ่งมั่นกับความฝันอีกครั้งหนึ่งการมีลูกเนี่ยมันทำให้ผู้ชายคนหนึ่งกลายเป็นคนกล้าหาญขึ้นมาครับซึ่งสุดท้ายมาร์ค ปรินซ์ก็กลายเป็นแชมป์มวยสากลรายการ เอ บี เอ ของลอนดอนครับผลพวงจากตรงนั้นครับมันทำให้มาร์คสามารถสอนลูกชายได้อย่างดีครับอย่างน้อยก็มีคำหนึ่งที่เขาพูดกับลูกชายเสมอก็คืออย่าคิดรังแกใครอย่าทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่าเพราะเขาเชื่อว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงของคนเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งแต่มันขึ้นอยู่กับความกล้าหาญมากกว่าว่าคนนั้นกล้าพอที่จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่แล้วคียาน ปรินซ์ก็เติบโตขึ้นมาด้วยการเห็นพ่อของตัวเองเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนส์ครับเขาเติบโตอย่างอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอครับแล้วก็ซึมซับความคิดของคุณพ่อมาโดยตลอดจนกระทั่งเติบโตขึ้นและก้าวขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเยาวชนของสโมสร Queen's Park Rangers ครับคียาน ปรินซ์เนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบ Academy ของ Queen's Park ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีนะครับเป็นเด็กระดับหัวแถวเลยครับรวดเร็วเก่งกาจเกินอายุและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเขามีความเป็นผู้นำสูงมากและคอยปกป้องเพื่อนๆที่อ่อนแอกว่าโดยปกตินะครับแต่ละสโมสรหรือศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรเนี่ยนะครับก็จะมีโรงเรียนในสังกัดครับคล้ายๆว่าทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันครับว่าอ่ะอยู่กับสโมสรนี้ก็ต้องเรียนกับโรงเรียนนี้ซึ่งโรงเรียนที่เป็นพันธมิตรกับ คิว พี อาร์ ก็คือมัธยมลอนดอนอะคาเดมี่ครับและคียาน ปรินซ์ก็ต้องไปเรียนที่นั่นและก็ต้องใช้ความกล้าหาญในแบบที่คุณพ่อของเขาสอนอยู่ทุกวันบรรดาโค้ชในระดับเยาวชนของ คิว พี อาร์ นะครับยืนยันว่าคียานเนี่ยเป็นเด็กที่เพื่อนๆทุกคนรักมากครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่อ่อนแอกว่าเพราะว่าในเวลาที่เด็กๆเหล่านั้นโดนรังแกนะครับคียานก็จะออกหน้ารับแทนเสมอปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าโดยตลอดมาร์คเล่าถึงลูกชายของเขาบอกว่าเป็นคนใจเย็นครับทำอะไรรอบคอบนึกถึงคนอื่นห่วงใยคนอื่นเขาแตกต่างกับตัวผมในตอนเด็กอย่างสิ้นเชิงครับผมเป็นเด็กที่ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้ชัยชนะจากนั้นถึงจะได้ความเคารพแต่สำหรับคียานเนี่ยเขาได้รับความเคารพจากเพื่อนโดยที่ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยครับภาพจำของคียานณช่วงนั้นนะครับก็คือเด็กที่อยู่ในโรงเรียนแล้วได้รับความเคารพจากเพื่อนๆเยอะมากเพราะคอยปกป้องคอยดูแลเพื่อนๆและพอเลิกเรียนเสร็จก็เข้ามาซ้อมที่สโมสร ซึ่งสิ่งที่โค้ชหลายๆคนบอกไว้ก็คือเด็กคนนี้โดดเด่นมากครับเรามักจะได้ยินคำพูดอยู่เสมอว่าลงสนามไปแล้วมองหาคียานให้เจอเขาเนี่ยจะเป็นคนแบกทีมได้แล้วจะพาพวกนายไปสู่ชัยชนะได้นั่นคือคำยืนยันจากโจกันเลนครับซึ่งเคยเป็นอดีตโค้ชของคียานในตอนอายุสิบห้าปีกันเลนเล่าต่อครับว่าในการประชุมทีมโค้ชนะครับก็จะมักมีการรวบรวมข้อมูลทั้งวิธีการเล่นแล้วก็เชิงตัวเลขมานั่งคุยกันแล้วเราก็จะพบว่าชื่อของคียานเนี่ยก็คือเป็นอันดับต้นๆอยู่เสมอทุกคนในสโมสรครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคียานจะเติบโตขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพที่เก่งกาจได้และพร้อมที่จะขึ้นสู่ในทีมชุดใหญ่ได้แน่นอนเขาคือยอดนักเตะในรุ่น ยู สิบสี่ ยู สิบห้า นะฮะทุกเช้าวันอาทิตย์มาถึงเวลามีเกมการแข่งขันนะครับคียานจะลงสนามและแสดงบุคลิกของการเป็นผู้นำออกมาทุกคนสามารถมองเขาเป็นแบบอย่างได้เขาขับเคลื่อนทุกคนได้อย่างเหลือเชื่อทั้งหมดคือข้อยืนยันครับว่าคียานเป็นเด็กหนุ่มที่น่าสนใจมากๆครับทั้งผลงานในสนามอนาคตการเติบโตรวมถึงแนวทางการใช้ชีวิตแนวความคิดที่ถูกปลูกฝังมาจากคุณพ่อของเขาเป็นที่รักของทุกคนครับแต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงครับในวันหนึ่งเรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นโดยเริ่มต้นมาจากเด็กหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีครับที่แก่กว่าคียานสองปีนะครับเด็กคนนี้มีชื่อว่าฮันนิสฮาซานครับเป็นเด็กหนุ่มที่ลี้ภัยมาจากโซมาเลียครับแล้วก็มีประวัติความรุนแรงมากมายชอบรังแกคนอื่นเป็นอันธพาลประจำโรงเรียนรวมถึงประวัติข่มขู่คนอื่นอีกเพียบเลยครับวันหนึ่งครับเขามาเจอกับคียานหมายจะเล่นงานเด็กคนนี้ครับแต่ปรากฏว่าคียานเนี่ยพอจะมีทักษะการต่อสู้ติดตัวครับจากการพร่ำสอนของคุณพ่อมาร์ค ปรินซ์นั่นเองปรากฏว่าฮันนิสฮาซานเสียท่าครับร่วงลงกับพื้นโดนคียานเล่นงานจนน่วมและมันก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเย้ยหยันสมน้ำหน้าครับที่ฮันนิสฮาซานโดนซะบ้างแถมแพ้เด็กอายุอ่อนกว่าสองปีด้วยซ้ำบทบาทของการเป็นอันธพาลครับมันก็มักจะมีเรื่องประมาณนี้ครับเมื่อแพ้โดนเย้ยหยันโดนล้อเลียนโดนสมน้ำหน้าไอ้กลุ่มคนเหล่านี้แหละครับมันมักจะเจ็บปวดถึงขั้นขีดสุดแล้วก็เต็มไปด้วยความแค้นถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องเอาให้ได้ต่อให้มันเป็นวิธีการที่สกปรกขนาดไหนก็ตามและแน่นอนครับว่าคียาน ปรินซ์ถูกปักหมุดอยู่ในหัวของฮันนิสฮาซานว่าจะต้องเอาคืนให้ได้ไม่นานหลังจากนั้นครับมันดูเหมือนเป็นวันปกติธรรมดาการซ้อมเสร็จสิ้นลงโค้ชก็ปล่อยเด็กๆเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับบ้านคียานก็ไปหยิบจักรยานของเขาครับซึ่งเป็นจักรยานที่คุณพ่อซื้อให้เอาไว้ขี่กลับบ้านฮันนิสฮาซานมายืนรอตรงนั้นครับแล้วพุ่งเข้าประชิดตัวเอากุญแจมือมาล็อกมือของคียาน ปรินซ์ครับจากนั้นก็ใช้มีดครับที่ดัดแปลงมาจากปากกาเนี่ยแทงเข้าใส่คียานนับไม่ถ้วนเหมือนเป็นการระบายความแค้นคำพูดของฮันนิสฮาซานในช่วงเวลาตรงนั้นเขาตะโกนออกมาว่าทีนี้แกหัวเราะออกอีกไหมไอ้โง่แล้วเจ้าตัวก็เปล่งเสียงด้วยความสะใจขณะที่คนโดนแทงอย่างคียานนะครับมีคำพูดเป็นเสียงเบาๆออกมาเพียงว่าแกทำแบบนี้ทำไม สิ้นประโยคนั้นเขาก็ล้มลง และกว่าที่รถฉุกเฉินจะมาถึงนะครับ ไคยาน ปรินซ์ก็สิ้นลมหายใจครับ เขาเสียชีวิตในวัยเพียงแค่ สิบห้า ปี พอได้ยินข่าว คุณพ่อของเขาก็คือมาร์ค ปรินซ์นะครับแทบเสียสติครับ และตัดสินใจขึ้นสู้คดีบนชั้นศาลเพื่อลงโทษคนผิดให้ได้ ในการว่าความในชั้นศาลครับ มาร์คพูดว่าชีวิตของคียานถูกพรากไปด้วยวิธีที่โหดร้าย มันสร้างความเสียหายที่ไม่อาจมีอะไรมาแก้ไขหรือทดแทนได้ ผมอยากขอให้คณะลูกขุนตัดสินใจสิ่งนี้ด้วยใจเป็นธรรม อาชญากรรมจะคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้ เว้นแต่ว่ารัฐบาลจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงๆ เราต้องการให้เกิดการลงโทษสถานหนัก เพราะคนที่พวกเขาเอามีดแทงลงไปนั้นคือคนที่ทำงานหนักมาเสมอ เพื่อครอบครัวของพวกเขาเอง การที่ใครคนหนึ่งตายไปมันไม่ใช่จบแค่นั้น มันคือความตายทั้งเป็นของคนทั้งครอบครัวที่ต้องทนทุกข์ทรมานสำหรับความจริงที่มันเกิดขึ้น และหลังจากสิ้นคำให้การครับคณะลูกขุนและศาลมีคำตัดสินให้ฮานิทฮาซานมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา โดยคู่กรณีนั้นไม่มีอาวุธ โทษของเขาคือการติดคุกตลอดชีวิตครับ แม้ว่าคดีความจะจบลงแล้วนะครับ แต่ความรู้สึกเสียใจและเครียดแค้นของคนเป็นพ่อยังคงดำเนินต่อไปครับ เขาใช้เวลารับมือกับเรื่องนี้พักใหญ่เลยครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับ ความคิดก็เริ่มตกผลึกการแก้แค้นให้ดีที่สุด คือการทำให้การเสียชีวิตของคียานครั้งนี้ เป็นบทเรียนให้ทุกคนต้องจดจำเพื่อไม่ให้เรื่องเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นอีก มาร์คได้จัดตั้งมูลนิธิไคยาน ปรินซ์ขึ้นมาครับ เพื่อช่วยเหลือและเปลี่ยนแปลงเยาวชนให้ห่างไกลจากความรุนแรง โดยเฉพาะการพกมีดติดตัว เขาเชื่อว่าอนาคตของเด็กคนหนึ่งไม่ใช่การคาดเดาและปล่อยให้มันเป็นไปครับ แต่เราสามารถกำหนดมันได้ด้วยการสั่งสอนที่ดีมาร์คพูดถึงตรงนี้บอกว่าตลอดชีวิตสิ่งเดียวที่เขาไม่เคยเบื่อก็คือได้พูดถึงลูกชายของเขาครับ โลกนี้ยังมีหนุ่มสาวอีกมากมายที่กำลังวิ่งไล่ล่าความฝัน หรือว่าความสำเร็จของตัวเอง ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเงินหรือว่าทรัพย์สินอะไรครับ มันอาจจะเป็นเพียงแค่บุคลิกอันยิ่งใหญ่ ความมีเมตตา การอุทิศตนทำงานหนัก และเอาใจใส่คนรอบข้าง เหมือนกับที่ลูกชายของผมเป็น มูลนิธิไคยาน ปรินซ์และการเคลื่อนไหวเพื่อความถูกต้องของมาร์ค ปรินซ์คือสิ่งที่ได้รับคำชื่นชมจากสังคมอย่างมากครับ เขารณรงค์ให้เด็กอยู่ห่างไกลความรุนแรง จนได้รับพระราชทานยศเป็นถึงระดับ โอ บี อี ส่วนสโมสร Queen's Park Rangers ก็ให้เกียรติแก่เด็กหนุ่มของพวกเขาครับ นั่นคือไคยาน ปรินซ์เนี่ยด้วยการเปลี่ยนชื่อสนามเหย้าของตัวเองครับในปี สองพันสิบเก้า จากเดิมเนี่ยชื่อว่า Loftus Road กลายเป็นไคยาน ปรินซ์ Foundation จนกระทั่งถึงปัจจุบันครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นไม่แพ้กันครับ อี เอ ครับนี่คือบริษัทผลิตเกมฟุตบอลชื่อดังอย่าง FIFA ตัดสินใจเพิ่มชื่อของไคยาน ปรินซ์ลงเป็นหนึ่งในนักเตะของสโมสร Queen's Park Rangers เพื่อเป็นการให้เกียรติเด็กหนุ่มที่เป็นคนดีของสโมสรและผู้คนท้องถิ่นเสมอมา อี เอ ได้รวบรวมความคิดเห็นจากผู้คนรอบตัวของคียานครับซึ่งเคยเห็นเขาเล่นฟุตบอลเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่เอามาวิเคราะห์ออกมาเป็นค่าพลังที่สมดุลกับเกมที่สุดซึ่งในตัวเกมภาคใหม่นี้ไคยาน ปรินซ์ถือกำเนิดใหม่ในฐานะนักเตะวัย สามสิบ ปีครับนับตามอายุจริงของเขาเลยเรื่องนี้ยิ่งใหญ่มากครับสำหรับมาร์ค ปรินซ์ทำให้เขาตื้นตันใจ ซาบซึ้งใจและร่ำไห้ด้วยความภาคภูมิใจครับมาร์คเล่าให้ฟังว่าสมัยที่คียานยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เล่นเกมฟีฟ่ากันโดยตลอดแล้วก็ชวนพ่อมาเล่นด้วยกันบางครั้งเราก็บอกว่าเล่นแป๊บเดียวนะชั่วโมงเดียวแต่ก็อย่างที่คนรู้ครับมันก็เลยเถิดไป สองถึงสาม ชั่วโมงอยู่ดีมาร์คบอกว่าถ้าคียานได้รับรู้นะครับว่าชื่อของเขาไปอยู่ในเกมฟีฟ่าจริงๆเนี่ยเขาคงจะดีใจแทบคลั่งเลยแหละขณะที่เลสเฟอร์ดินานด์ครับอดีตกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษและเป็นอดีตนักเตะของ Queen's Park Rangers ด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารของสโมสรครับกล่าวถึงเหตุผลที่สนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่ก็คือเพราะเชื่อว่าการกำเนิดใหม่ของไคยาน ปรินซ์ในเกมฟีฟ่าเนี่ยจะช่วยให้เด็กๆทั่วโลกได้ตระหนักรู้ถึงการมีความฝันและที่สำคัญคือการไม่ตัดสินใจทำอะไรแบบใช้ความรุนแรงเพราะที่สุดแล้วครับมันไม่เคยมีใครได้ประโยชน์จากการลงมือกับคนที่อ่อนแอกว่าเลยครับเลสเฟอร์ดินานด์พูดสั้นๆนะครับบอกว่าถ้าการได้เห็นคียานปรากฏตัวในเกมฟีฟ่าและมันไปสะกิดใจของใครบางคนเปลี่ยนแปลงหัวใจของใครบางคนได้ต่อให้เป็นแค่คนคนเดียวก็คุ้มค่าแล้วครับสุดท้ายการเสียชีวิตของไคยาน ปรินซ์สร้างความเสียใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องแน่นอนครับแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับถ้ามันจะกลายเป็นบทเรียนสอนใจเด็กๆมันก็เป็นสิ่งที่สมควรครับเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยสังคมวัยรุ่นก็จะได้เข้าใจถึงความสำคัญของชีวิตมากขึ้นความสำคัญของชีวิตคืออะไรเมื่อมีฝันจงไล่ล่าครับเมื่อมีคนร้องหาจงกล้าหาญครับและสุดท้ายอย่าแสดงความขี้ขลาดด้วยการทำร้ายคนอื่นทั้งหมดคือสิ่งที่ไคยาน ปรินซ์ทำครับทำจนถึงวันสุดท้ายที่เขาเสียชีวิตเป็นอุทาหรณ์ได้เรื่องใหญ่เลยนะครับเราคงไม่รู้หรอกครับว่าถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เขาจะกลายเป็นนักเตะที่ดีขนาดไหนหรืออาจจะล้มเหลวหรืออะไรก็ตามแต่แต่อย่างน้อยชีวิตของเขาก็ไม่ควรจบแบบนี้ครับนี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับที่ถูกคาดหวังถูกคาดฝันแต่ไม่มีโอกาสและสิ้นลมหายใจไปจนวันนี้ครับเขาถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ตัวละครเล็กๆในเกมฟุตบอลแต่ก็น่าจะทำให้หัวใจมันชุ่มชื่นขึ้นมาได้บ้างครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับสำหรับเรื่องราวคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับตอนนี้เราเข้าใกล้ สามแสน ซับแล้วนะครับช่องทางอื่นๆนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนอกจาก YouTube แล้วก็ยังมี Facebook Twitter Instagram ครับรวมถึงช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast